รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สรุป 7 ข่าวความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะรอบวัน ลิเวอร์พูลถูกโยง 2 แข้งดัง ส่วนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้โอกาสคว้าสตาร์ดังและเลสเตอร์ซิตี้จ่อคว้าอดีตเป้าหมายผีหงส์ ลิเวอร์พูลให้ความสนใจคว้าตัว อีกอร์ โกเมสกองกลางอนาคตไกลวัย 21 ปีชาวบราซิลของเซาเปาโล ซึ่งมีฉายานิวกาก้าเพราะมีสไตล์การเล่นคล้ายกับกาก้า อดีตเพลย์เมคเกอร์หน้าหล่อเลือดแซมบ้า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้รับโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับวิลเลียน ปีกทีมชาติบราซิลของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งถือเป็นอีกตัวเลือกในการเสริมทัพของโอเลกุนนาโซชาในตำแหน่งปีกขวา บาเยิร์นมิวนิกต้องการปล่อยตัวดาวิด อลาบาแนวรับตัวเก่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีกว่ารอที่จะเสียไปแบบไม่ได้อะไรเลย เมื่อจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้า คาดว่าทีมในพรีเมียร์ลีกอย่าง ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และเชลซีอาจสนใจดึงร่วมทัพ เลสเตอร์ซิตี้สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัว กับวิลเลียม คาวันโยกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของเรอัลเบติสได้แล้ว เหลือเพียงตกลงค่าตัวกับต้นสังกัดของนักเตะให้ได้เท่านั้น โดยคาดว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 546 ล้านบาท ซึ่งคาวันโยนั้นเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลมาแล้ว แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่รีบร้อนที่จะเดินหน้าคว้าตัว จาดอน ซานโชปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โดยพร้อมจะรอไปเรื่อยๆ เพื่อกดดันให้ดอร์ทมุนด์ยอมลดค่าตัว จากเดิมที่ตั้งเอาไว้ 100 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 3,857 ล้านบาท ซึ่งยูไนเต็ดมองว่าเป็นตัวเลขที่สูงเกินไป นี้สโมสรในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ประกาศคว้าตัวมอร์แกน ชไนเดอร์ลินอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาจากเอเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวสุดถูกเพียงแค่ 2 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 77 ล้านบาท ยูเวนตุสตกเป็นข่าวบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาในการยื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวน 10 ล้านยูโร หรือประมาณ 350 ล้านบาท บวกกับมิราเลมปานิชกองกลางทีมชาติบอสเนีย เพื่อแลกกับการคว้าตัวอาตูเมโล กองกลางชาวบราซิล